โหแล้วเปิดไม่ตรงเวลานะ
เปิดแบบเปิด
มา
27อ่ะเปิดก่อนเวลา
ล่างมาครับ โซล่าอยู่ปะ ไม่ครับ ผมไหมครับ
อยู่
เอาวะ
ผมรุ่นที่หนึ่ง ที่กูไปเล่นกับพี่เขาเลย
โอ้
แล้วเข้ามาเป็นคนดูได้วะ
ก็เข้ามาทันไง
ก็ผมเข้าทัน
เข้ามาทันไงแต่ว่าแต่ลงใช่แต่ลงสล็อตไม่ทัน
แต่ว่าไม่ มีสล็อตว่าง
วัวหมวกกันแล้วนึง
เนี่ยแล้วกูกดโซโล่เจอห้องพอดีแต่ได้เสียดายแต้ม
น้องยูดูน้อง ดูน้องยูดิ
ได้ครับแป๊บนึงเดี๋ยว ขอโปรโมทอันนี้กันโปรโมทดิ เอาซัดอยู่เลย ได้อยู่มั้ง สวย ดี อย่าม้วนอย่าม้วนโอ้โหบอกอยู่อย่าม้วนกูพูดอยู่อย่าม้วน
ไปแล้วหนึ่งน้องยู
ไม่ใช่ไม่ไปเมียตีอยู่
ใครคือน้องยูวะ
นี่ไง คนไทยคนไทยดูคนไทย ไม่เมื่อกี้อุตส่าห์พูดอยู่อย่าม้วนอย่าม้วนไปม้วนเฉยเลยถ้าไม่ม้วนอะได้แล้ว
เขาได้คิวด้วยเหรอ
ไม่โซโล่ไงไม่คือจังหวะเมื่อกี้มันกระบี่ไงมันตีครบ3 ฮิตแล้วมันไปคลิกขวา คือจริงๆมันไม่ควรไงเพราะว่าเขารอสวนอยู่แล้วอะเมื่อกี้
กำลังโซโล่เพลินๆเลยเฮีย
ดูอยู่2 คนนั่นแหละไม่ดูใครไกลละ
เลื่อนลงไปอีกทีเผื่อมีอีก
แป๊บนึงผมขอ แปะลิงก์กันแป๊บนึงครับ เดี๋ยวรบกวนยังไงถ้าดูพยายามดูล็อบบี้นะครับว่าอันนี้มายัง ไอห้อง3 คนเนี่ย ผมกลัวเข้ากันไม่ทัน
เฮ้ย ทำไมมันแบบว่า เปิดก่อนเวลาไม่เข้าใจอย่างนี้คนต้องมานั่งดูเรื่อยๆเหรอ
ใช่ เอาจะจัด เปิดก่อนเวลาไม่ใช่อะไรหรอกเซ็งอะ
อ๋อโค้ดมัน11อยู่
ไม่แต่มันก็ประกาศ 6:30แต่มันเริ่ม 6:27อย่างเงี้ย 6:27แม่งห้องเต็มแล้วอะคือมันไม่บอกด้วยว่าเปิดห้องตอนไหนมันเกินไปผมว่า
มันอาจจะประกาศใน Discord ป่ะ
ไม่ผมดูอยู่ไม่ได้ประกาศ แม่ผมดู Discord อยู่เนี่ย น้องยูยังอยู่มั้งครับ เฮ้ยน้องยูเก็บ2แล้ว โอ้ยสบายแล้วเล่นได้เลทแล้ว ของกี่ชิ้นวะเนี่ย1-1 1-1ไม่ยังไงก็ต้องคาตานะไม่ก็หอกอ่ะผมว่านะ
ดาบ กระบี่
กระบี่มันเอาไว้นัวผมว่าแบบเพื่อนตีตีตีอยู่แล้วบาสก็ไปช่วยเจอ ยังไงครับจังหวะนี้ ย่องย่องมองมองช้าธนูมา1 2ไม่ยิง
เอาเรื่องจัด กด spacebar ออก ไม่สู้อ่ะ
ไม่คุ้มไม่คุ้มไงดูเชิงแล้ว ค่ายากอยู่แล้วอะตัวมันอะ นี่ ดูสดดูสองคนพอน้องยูกับฟ็อกซูด ช้ารอ
เล่นแอคซีฟอ่ะ มาเลย
มุมนี้แม่ง คาตานาโคตรไม่ได้ มุมนี้คาตานามันได้เปรียบกว่าผมว่าไอ้นั่นใช้กระบี่ไงอีกคนนึง หนีไปละซ้าย อีกคนนี่หว่า อันนี้คนมาใหม่นี่หว่า อุ้ย หนึ่งทีอะดี หนึ่งทีไปดี เอ้ยมาอีกคนวะเอาวะเนี่ย โดนละอันนี้ท่าคุณพิษนี่
เก็บ3
ม้วนหลังนี่คนเผยแพร่นี่ วันนี้ใช้กันเต็มแล้ว คุณฟิกคนเผยแพร่ อุ้ย เอ้ยคนนี้น่าจะบวกว่ะมีบาวตี้ข้างหน้าด้วย ลักซ์แม็ก เอาวะ เอาวะ เอา
เรียบร้อย
เรียบร้อย โอ้โห ยังไงต้องได้แล้ว เออ คาตานะแม่งยังไงก็ไอเทม1-1วะผมว่า เอาละครับรักแม็กนำน้องยูมา1ตัว คนนี้ระดับปะ เพราะว่าน่าจะกลับมันติไว้ยาวๆแล้วตอนนี้ไม่น่าใช้แล้วแหละไม่น่าไฟแล้วแหละ อุ้ย วิ่งผ่านมาเฉยอยู่บนต้นไม้ น้องยูเอาอีกแล้วน้องยูสู้ไหนวะน้องยูเจอกับไอ้นี่เจอเจ้าของห้อง ไหวปะเนี่ย ของทองทั้งตัวนี่มันแปลกๆจริงๆเอ้ย เฮ้ย เอาของมาแจกว่ะ โห ฟอร์มแชมป์จะจัดเลยอะ คาตานะทองแล้วอะได้อะ ปั๊บ
ได้เหรอ
เนี่ยคาตานะทองเนี่ยเก็บมาเนี่ยอิ่มๆแล้วเนี่ยดูดิ โอ้โห ดูดิ ปืนทองคาตานะทององค์ใหม่ โอ้ไม่
เขาใส่ rune attack เขาใส่ rune attack เกินเธอก็ออก
ออกแล้ว นี่ไงใส่ balance แล้วมีดี18ได้อยู่ เอาวะ เฮ้ยอย่าอุ้ย
อ วตาร
อุ้ยของจริง เอาไอ้นี่ อันตีเลยวะ ซ่อมดาบก่อนไหมพี่
เขาไม่รู้หรือเปล่า
นี่ซะ
ของทูตมาว่ะ
บอกทุนมา
ของทูตมาของทูตเจอของแข็ง
ไม่เอา บอกทุนบอกไปแล้วไป
ไปแล้ว
น้องยู เอาวะ
ของทูตกับน้องยูเขาอยู่ด้วยกันมะเนี่ย
ไม่รู้แฮะ
ไม่เขาอยู่ Discord ล่างเราเนี่ย
อ๋อเหรอ
แต่ไม่รู้ว่าน้องยูคือใคร
รวมพลังปะเนี่ยรวมพลังปะเนี่ย
ตีคนไทย
เออรวมพลังปะเนี่ย
ทัวร์ไทยทัวร์ไทย
ทัวร์ไทย ชื่อจีนครึ่งหนึ่งกันครับทัวร์ไทยเนี่ย
เฮ้ยเนี่ยมันเหมือนมันสองตัวมันไม่ตีกันวะข้างล่างอะ
ใช่ปะ
ไอ้เมื่อกี้เนี่ยไม่ตีกัน
ดูน้องยูดิ นี่ไงซัดกันแล้วเนี่ย
เอาแล้วซัดกันแล้ว
การละครมาเนี่ยไม่มีหรอกการละครเอาวะเอาวะ อุ้ย
มาดิเอาดิเหลือกู
ต้องการแล้วต้องการแล้ว
ที่หนึ่งปาร์ตี้นะครับอันดับหนึ่งแรงหนึ่งปาร์ตี้
เอา เอ้ย
แรงหนึ่งปาร์ตี้นะครับ
น้องยูแปลกๆน้องยูแปลกๆ
มาบวกในวงดิมาบวกในวงดิน้องยูบอกบวกในวงดิ
เอาดี
เอาดิเอาตายไปแดก
เอาดี อุ้ยออกมาดีโอ้โห
ทำไม
ไอเอา
ได้วะ
ไม่มันโดนตีออกครับเอาค้าง
เอา หลุดอ้าวตบทุนหลุดอ้าว
ค้าง
อีสปอร์ต อ้าว
เอา
เรียบร้อย จะชนะอยู่แล้ว
โคตรโคตรสวย สวยจริงเอาแล้ววะ
ลงไปถามเขา
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวตอนจบเดี๋ยวดูกัน
เนี่ยเขาอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวเสียสมาธิง่ายเนี่ยเดี๋ยวน้องยูเขาเล่นอยู่นี่ไงเดี๋ยวเสียสมาธิเขา
ไม่น้องยูไม่ได้อยู่ว่า
เอาวะ อุ้ยท่านี้ อุ้ยคาตานาทองมาแรงอะดี
ลัคกี้แม็กเหรอ
ใช่ใช่ที่หนึ่งที่หนึ่งที่สอง แต่ฆ่าลัคกี้แม็กไม่น่าได้หรอกเนียนติ
เอาดิ
อุ้ย
เอาดิ
คนนเรศวรไม่ถูกใจ
บอกเจอกันวงสุดท้ายโอ้เสียดายฟ็อกทูธอ่ะ
เออยืนนิ่งเลย เดี๋ยวขออนุญาตเป็นนักข่าว
นี่เล็งศพไปอีกที
ขออนุญาตเป็นนักข่าวไหนวะ ขออนุญาตนักข่าว
ห้องล่างเรา
ไหนเขาอยู่ไหนเขาชื่ออะไรครับ โอเค ฮัลโหลครับ ปอกทูหลุดเหรอหลุดเหรอครับ
ฟอกทูคอมระเบิดไปแล้ว
กำลังมันๆเลยเมื่อกี้กำลังมันๆเลย
เกมดับเลยอ่ะ
เปิดทะเลทราย เปิดโลงศพทรายมายืนนิ่งผมงงเลยเอ้าเป็นไงวะเลย
ผมตายใช่ไหม
ตายครับเขาปืนเขาปืนยิงอัด5 นัดเลยแบบยิงฟรีเลย
โดนใครไม่โดนนะโดนน้องยู
เนอะน้องยูนี่ น้องยูคืออย่างอ้วนอ่ะตอนเนี้ยคือแบบไอ้24 Archer เอาของทองมาแจก2ชิ้นอ่ะมาตายให้อ่ะ คาตานะทองกับปืนทองอ่ะ เดือดเดือดเลย
คือแบบดาบเดียวผมเหลือดาบ
ใช่เมื่อกี้มิดหลอดแล้วอ่ะคือถ้าได้ม้วนอีกทีนึงตายแล้วอ่ะที่แบบได้บาส
ดาบสุดท้ายแล้วอ่ะ
อย่างเศร้า เอาวะ
เปิดแล้วเล่นมันจะ smooth ขึ้นปะ
ไม่ชัวร์
เป็นตัว demo หรือเปล่า
ผมงงผมเล่นมาทั้ง beta แล้วไม่เคยเป็นเลยอ่ะ
ต้องรอมัน optimize แหละผมว่าเหมือน PUBG ครับแรกๆมันก็อย่างเงี้ยแหละ
โดนยิงหรือเปล่าคอมโดนยิงหรือเปล่า
<laughs> เขายิงเน็ตหรือเปล่า เอาแล้ว
เฮ้ยคอมโดนยิงเน็ตแน่เลยอะ
จังหวะจะปิดเกมแล้วเมื่อกี้
ถ้าไม่เล่นตั้งแต่เปิดนะผมบอกให้มาเล่นหลังๆไม่สนุก มีแต่เก่งๆแล้วไม่ เบื่อ
เอาวะ
มันอยู่ที่แรงครับถ้าเกิดเราเริ่มเล่นมันบอทเนี่ยคนไม่ค่อยเก่ง ผมไม่เยอะ
เอาวะน้องยูจังหวะนี้ น้องยูเดือด อุ้ย การผิดแย่แล้วน้องยู แย่แล้วน้องยูน้องยู โอ้ฮิวเลยครับไม่โอ้มีปืนจากไหนไม่รู้มา น้องยูบอกว่าใครจะอยู่ก็อยู่ไกลปูที่แปลว่ากูไป ตามติดชีวิตคนไทยนะครับ มีคนไทยบอกได้นะครับจะตามไปดู โอ้ยวงจะสุดท้ายแล้วแต่ว่าเหลือเยอะอยู่นะ โอ้โห
กด M ดูดิ
ดูเลยเนี่ยกด M ดูเลยฮะ เนี่ยวงจะท้ายแล้วเหลือแบบประมาณกี่คนมาเนี่ย ประมาณเกือบ20คนอะ เท่าไหร่17เดือดเลยอะวงท้ายน่าจะนัวกันอยู่อะ แต่ไม่ค่อยมีคนเล่นยักษ์เลยอะถ้ามีคนเล่นยักษ์วงท้ายๆนี่แม่งสนุกแบบจับคนเผลอ
ต้อง
ใช่แบบจับคนแบบแอบๆอยู่เงี้ย เอาแมปออกเอาแมปตอนออก <laughs> เออว่าลืมโทษ ไอ้ดาบขอบคุณไอ้ดาบ ใช่ครับเข้าไม่ทันครับ <laughs> เริ่มมาเลยมาสเปคโทษทีครับเพิ่งอ่านเมนต์ อุ้ย บังไฟมาจังหวะนี้น้องยูถึงกับสะดุ้งนะครับ น้องยูหลังคาบ้านมันกันไม่ได้นะเว้ยไอ้วงอะ <laughs> วิจัยมาแล้วหลังคาบ้านเอาไม่อยู่นะเว้ย ว้าอุ้ยน้องยูตายอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย เอ็งจะตายอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย เป็นเสาใช่ครับผมก็เอ้าน้องยู น้องยู <laughs> ไอ้เหี้ยน้องยูตายวง บอก
ตายตายมี่เกิน
ไอ้ เหี้ยโคตรไอ้สัตว์เท่มาทั้งซีซั่นตายวง โคตรสวยไอ้เหี้ย โอ้ไม่ ไอ้เขาเด็บเขาเริ่มตอนไอ้เนี่ยครับเขาเปิดตอน 6:25 เขาเปิดก่อนเวลาเด็บแม่งน่าตีมากเลย โอ้ตายน้องยูตายแล้วกูดูใครเนี่ย
ไปดูโกคูดิ
โกคูคนไทยใช่ไหมไป อุ้ย ยังไง อันติเด้งขึ้นมาแล้วครับทางฝั่งโกคูม้วนมาในวันนี้บลาสเข้าไปหนึ่งทีม้วนหลังมาระวังคาตานะสวน อุ้ยโดดหลบ กลับมาที่เดิมแล้วโอ้โห โกคูแตกเลยวะพี่ ไปไหนต่อครับคุณก๊อฟ
โดนโฟสแลชอะดิมันจะเอาอะไรไปสู้อ่ะ
ไม่จังหวะเมื่อกี้ออกมาแล้วนะน่าจะไปปั๊มก่อน
ดู ดูไอ้เนี่ย
ไม่ดูนี่ไหม
มันฆ่ากี่คนแล้ววะเนี่ย
ไม่รักแม็กอะสี่ เมื่อกี้แบบผมว่าน่าจะออกนะออกมาได้แล้วไม่น่าแบบกลับเข้าไปเลย ออกมาแล้วน่าจะแบบมาปั๊มก่อนมันสู้ไม่ได้แล้วมันเจอโซสแลดอะ
จะเรือเรือ
ไปฝืนนะดิ มาอัปเดตทางฝั่งของวง โอ้โห โหวงนี้โล่งๆเลย น่าจะเข้าตรงน้ำป่ะผมว่า อุ้ยมีคนไปหยิบ airdrop นะครับตรงกลาง ยังไงสิ
ไอ้เหี้ยกอดทอง
ทั้งเกมอ่ะ9 คนสุดท้ายนะครับ
มันเป็นมุกคีย์บอร์ด
ยังไม่มีการสู้กันเกิดขึ้นนะครับน่าจะรอวงบีบน่าจะแบบช่วงนี้น่าจะเก็บ ulti แล้วไว้ซัด อุ้ย หัวแตกยังไง ยังไงอยู่ละ มันแบบเฉียด เอาวะโดนคนเคมงาน มูรามาสะเคมงานไปได้ครับ จังหวะนี้ เหี้ยหลัก
โอ้ได้โซสแลชด้วยนะไอตัวนั้นมีโซสแลช แตก วงเบลเลอร์
อุ้ยเมื่อกี้เห็นเฮ้ยมียิงสู้มาวะ สุกิคอยบอกขอยิงคืนบ้างขอยิงคืนบ้างเอาดิ เอาวัดกันธนูวัด มูรามาสะบอกว่า เหมือนจะเจอมูรามาสะหรือเปล่ามูรามาสะยืนแอบอยู่ ซากิคอสซัดกับมูรามาสะแล้วครับขออนุญาต โอ้ย UI ใช้ยากเหลือเกิน เอาวะเอ้ยแพรรี่มาแล้ววันนี้หนึ่ง เก็บดาบคืนได้ครับมูรามาสะเอา ดาบใหญ่ ดาบใหญ่ อุ้ย มูรามาสะดันออกวงไปได้ครับ
เอาจะจุ่ม
เอา อาแซดมาเกี่ยวมาจังหวะนี้เกี่ยวมาได้ชาร์จปั๊บ โดนแพ้รีไปอุ้ยมีปืนไฟมาจากไหนไม่รู้มือที่3อาแซดออกมาแต่ว่าเป็นทางเอา อาแซดยังไง หยิบ6 คนสุดท้ายครับ6 คนสุดท้าย เกาะทองมีคนเดียวปะ
มีคนไทยไหมเนี่ย
เกาะทองมีคนเดียวใช่ปะ
ไม่น่ามีคนไทยเลยมั้ง
คนไทยน่าจะหมดแล้วปะ
โอ้ย
เสียดายน้องยู
จริงเสียดายจริง
พูดแล้วเสียดายแทนเลย เข้ากลางกระหม่อมเลย
น้องยูตายบื้อเลย
หลังคามันกันไม่ได้เดี๋ยวผมวิจัยมาแล้วเมื่อวานอะ <laughs> ยองยืนมาแล้วอะหัวแตกอะ เกาะทองมี2 คนเกาะม่วง3
ทายกันดีกว่าใครชนะ
ผมให้ลักแม็กวะมาแล้วครับจังหวะนี้อาแซเจอกับมุรามาสะ เกี่ยวตามมา
นี่ให้
ขออนุญาตทีแคมนะครับคนมันน่าจะนัวกันเยอะแล้ว
นี่ว่าไอเอ็กไอเอ็กไอเอ็กอะไรน่ะ ที่มันอยู่บนต้นไม้น่ะได้แน่เลย
อ่าใช่ใช่ใช่คิดเหมือนกันคิดเหมือนกันไอตัวเกาะทองปะ
ใช่
เออ
ใช่คิดว่าน่าจะได้
เจ๋ง
ไอเบอร์24ไอเบอร์24อ่ะ
เฮ้ยมันห่วงกันเปล่าวะมันยืนแบบไม่ตีกันเลย เอาแล้วปีนต้นไม้มา รู้ป่ะเนี่ย <laughs> ทำไมปีนอยู่เป็นเพื่อนกันเลยวะ ฝั่งเกาะทองนี่คือไม่บวกกับใครเลยแต่ฝั่งเกาะม่วงคือซัดกันไม่พักเลยดิ
ไอ้เหี้ยมันตี้เดียวกันปะเนี่ย
เออดูดิดูดิดูมันปีนดิ
ตัวจีนเหรอ
ดูมันปีนดิ เหี้ย
เฮ้ย
แปลกแปลก
แปลกๆแล้ว
แปลกๆจริงเราเอ้าตัด
ปีนต้นไม้มึงต้องได้ยินเสียงอ่ะ
แปลกๆจริง
ไม่ใช่แล้วมันพวกกัน
เนี่ยแปลกๆจริงเนี่ยสองคนเนี่ยแปลกๆจริง แปลกๆจริง
เปิดไมค์ตกลงกันเปล่า
แปลกๆจริง
ได้เดี๋ยวมันเห็น
ดูดิยังไงก็เห็นน่ะยังไงก็เห็น
ยังไงก็เห็น
โอ้โห มันพวกกัน
แปลกๆจริงตามพิเศษเห็นนะครับคนดูเป็น10
Not the first, not the last.
เอ้ยเอาหลังแบกแตกเฉย
ไอ้เวท
เอาว่ะผมเดาพลาดว่ะเหลือเท่าไหร่5 คนละ
เฮ้ยเราต้องไม่ทายคนเดียวกันใช่ไหมโอเคงั้น
เฮ้ย
ทายคนนี้
ไอเด็กเหี้ยจริงๆด้วยเนี่ยมันแยกกันไปบวก
ทาย
แม่งเอ้ยเฮีย
เลยนะ โอ้โห
โคตร
ไอเด็กเหี้ย
ชัดมาก ชัดแบบชัดมาก
What the fuck
ลงต้นไม้ปุ๊บไปบวกกันคนละตัวเลยอ่ะ
โคตรแย่
เกิน ไอ้เหี้ยแล้วเกาะทองคู่ด้วย
เอาว่ะ มันแสดงให้แค่เหลือคนที่ยังไม่ตายมาได้เหรอเนี่ย
Oops, someone's angry at me.
โอ้โหมันช่วยกันดีจังวะไอ้ก่อทองสองตัวเนี่ย
เนี่ยไม่ช่วยกันด้วยเห็นปะ
เออเนี่ยมันช่วยกันเล่นนะเห็นปะเห็นปะ
มารับไอ้เหี้ยนี่เฮ้ยเกาะกูหมดเกาะกูหมดมึงมารับให้กูหน่อย
เออ ไอ้เหี้ย
โอ
เล่นบอทที่ไม่ได้ฮัลโหล
้
เอออุ้ยมันยังไม่ตายเกี่ยวทัน
โอ้ย Earthshaker
เอาละตายแล้วตัวหนึ่งเด็กเหี้ยตายแล้วตัวหนึ่ง อุ้ยหอกจิ้ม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 มุราบะสะ เอาวะ อุ้ยเออเช็คเกอร์ โอ้โห
เหี้ยโคตรแรงไอ้สัตว์
โอ้
อู้
เย็ดแม่
โห นี่แรงแรงแบบ
Earthshaker เยอะเชคเกอร์
ดูฝันดิ
ใครก็ได้อ่ะในวงเนี่ยมึงมาดิ ขวาชาร์จแล้ว
อุ้ย โอ้โห
ใครก็ได้ในวงอ่ะ
อ๋อแกหลุดวงตายอึงฮาเลยนะ
เบรกเบรกเบรก
อุ้ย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 
มาดิมึงเข้ามาดิมึงเข้ามาดิ มันจะเอาอันดับ3เลยมันก็ได้ top แล้วไง1 ถึง 3อ่ะ มันรอใครตายคน
อันนี้คือรอคนพลาดแล้วแหละผมว่า
เอ้ามา
ไอ้แมรี่นี่คือชิลเกิน
นี่ อยู่ไป
น่าจะไม่เปิดไม่ทัน
ใช่แมรี่คือแบบแมรี่คือแบบว่าทำอะไรก็ทำไป
น่าสนใจ ดูข้างล่างมันปั่นดิใครจะอยากยุ่งกับมันอ่ะ
มีมันตัวเดียวด้วยนะที่แบบซ่าไอ้เหี้ยคนอื่นเขาแม่งปีนต้นไม้มีแม่งอยู่บ้าปั่นอยู่คนเดียวบวกแม่งหมดเลย
โอ้ยปืนไฟ
แมรี่เกาะหมดแล้ว
เอาอะไรวะอะไรแมรี่อะไรของเอง เอาเร็วยักวงท้ายอะดี จับทุ่มยังไง
อุ้ยยักษ์ลงท้าย
ยักวงท้ายอะดี
อยากวงท้ายก็โดนเผา เฮ้ยจับสอง ไม่เก่าจริง มาดิ
มาดียักษ์ชนะวะ
ไอ้เหี้ยตัวเจอเจเกอร์ชนะเหรอใครชนะ
ไอเออเชเกอร์แหละยักษ์อะ
ไอ้เหี้ยยักษ์ชนะไอ้สัตว์แม่งโคตรเก๋าไอ้สัตว์
ยักษ์บอกว่ามึงวินวอล์กไปเลยวงท้ายเจอกู
ดูมันเบเบดดิ
โอ้โห
ใครอยากสู้กับมันนะ
เอาจริงๆ
เฮีย
เฮ้ยมันให้กดเข้าห้องแล้ว
ไม่ใช่หรอ
เออกด
ทันโบเนี่ยเฮีย
เนี่ย
โอ้ไม่ทัน
เฮ้ยเข้าทันว่ะ
ใช่เหรอ